ชายคนนี้กำลังจะจากไปในวันสิ้นโลก แต่สิ่งที่เขากังวลไม่ใช่ตัวเอง มันคือสุนัขของเขาต่างหาก เมื่อโลกได้ล่มสลายลง เขาจึงสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา และสอนมันว่า ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ หน้าที่แรกของนายคือปกป้องสุนัขตัวนี้ เขาใช้กล้องจากหุ่นช่วยเหลือตัวเล็ก เป็นดวงตาให้หุ่นยนต์ตัวใหม่ และเพื่อป้องกันแสงแดดที่รุนแรง เขาเพิ่มชิปพิเศษเข้าไป เป้าหมายของพวกเขาคือซานฟรานซิสโก เมืองที่ฟินเคยเห็นแค่ในภาพถ่ายตอนเด็ก การเดินทางเพิ่งเริ่มต้น พายุลูกใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ฟินรีบยึดรถไว้กับพื้น ด้วยหมุดเหล็กและสายเคเบิลขนาดใหญ่ พายุนั้นรุนแรงจนสายเคเบิลขาดไป สาม เส้น เหลือเพียงเส้นสุดท้ายที่ยึดรถไว้ได้ทัน เมื่อพายุสงบ ยางรถกลับระเบิด เจฟหายางสำรองเจอ แต่ไม่มีแม่แรง เจฟใช้แรงยกตัวรถขึ้น และทั้งสองช่วยกันเปลี่ยนยางจนสำเร็จ แต่สุขภาพของฟินก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาหยุดพักที่บริเวณปั๊มร้าง เจฟที่กำลังฝึกขับบังเอิญสตาร์ทรถแล้วกระแทกเบาๆ ฟินตกใจตอนแรก แต่ก็ใจเย็น และสอนให้เจฟถอยหลังอย่างถูกต้อง เพื่อให้เจฟเข้าใจ ฟินยื่นมือเปล่าออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดเผาผิวเขาทันที เขาต้องการบอกว่าเวลาของเขาใกล้หมดแล้ว และเจฟต้องเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีสติ เช้าวันต่อมา มีผีเสื้อตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกระจกหน้ารถ ฟินยื่นมือออกไป และรู้สึกว่าแสงแดดในวันนี้อ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ เขาใส่ชุดที่ดีที่สุด และนั่งใต้ท้องฟ้า กินอาหารกระป๋องอย่างสงบ จากนั้นเขาไอเป็นเลือด ก่อนจะดึงเจฟเข้ามากอดแน่น เหมือนพ่อกอดลูก และในไม่ช้า ฟินก็จากโลกนี้ไปตลอดกาล เจฟรักษาสัญญาไว้ หลังจากการเดินทางอันยาวนาน เขาพาสุนัขมาถึงสะพานโกลเด้นเกต แล้วเดินหน้าต่อไป มุ่งสู่อนาคตที่ยังมีความหมายอยู่เสมอ